สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ในเรื่องความรักของคนโสดกันบ้างเนอะมาดูกันนะคะ คนโสด จะมีคน เข้ามาพาไปลอยกระทงไหมนะ ช่วงนี้นะคะ เดือนนี้นะ วันลอยกระทงนี้มีเกณฑ์กำลังจะได้ไปมีคู่ ไปลอยกระทงไหมคะ คนโสดนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่โสดที่ผ่านเข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ เรา ดูกันว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาไหม จะมีคนเข้ามา ติดต่อเจรจาพูดคุยไหม หรือจะมีคนมาพาไปลอยกระทงกันไหมนะ มาใบแรก อืม The Star The Star เป็นลักษณะของการอธิษฐานขอพรอะไรไว้ พรที่คุณขอจะสำเร็จนะคะ The แต่ The Star เขาเป็นลักษณะของความเรียบง่าย ความความ เรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักเนาะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยเหมือนคุณกำลังจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามานะเงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณปลดหนี้ได้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักอะ The Star เขาเป็นลักษณะของคนที่ ติดชีวิตสันโดษอะเออตอนนี้นะอาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้เพราะมันเป็นไพ่ใบแรกไพ่ตัวตนของคุณอะเหมือนตอนนี้คุณติดชีวิตโสดอะคุณไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วจนชินจนอยู่ได้แล้วอะ เหมือนแบบทำอะไรเองคนเดียวอะเนาะดูหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวเนี่ยมาเป็นเพลง <laughs> ประมาณเนี้ยนะคะอืม The Star เป็นลักษณะของคนที่ ชีวิตเรื่อยๆชีวิตดีแต่เรื่อยๆประมาณนี้หรือเป็นลักษณะของ The Star นะดาราคนที่มีชื่อเสียงคุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานออนไลน์สื่อสังคมออนไลน์เป็นฟรีแลนซ์เป็น เอ็ม ซี เป็นยูทูบเบอร์แบบนี้ก็ได้คุณจะโด่งดังคุณจะมีชื่อเสียงชั่วข้ามคืนนะคะ The Star เนาะ ความโด่งดังความชัดเจนของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณกำลังจะมีใครเข้ามาไหมนะในวันลอยกระทงนี้จะมีคู่จะมี คนควงแขนไปลอยกระทงไหม The Star อะไรพลิกมาดูสิ อืม หนึ่งดาบ โอกาสกำลังจะเข้ามาหานะคะโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆนะคะอืมแต่มันเป็นลักษณะของความคิดเนี่ยความคิดไม่ว่าตอนเนี้ย อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีที่คุณเจอที่คุณเผชิญอยู่คุณจะสามารถแก้ไขและฝ่าฟันมันไปได้เพราะ Eight of Swords เป็นลักษณะของคนที่ฉลาดคนที่มีความรู้คนที่มีปฏิภาณไหวพริบนะคะเขาเรียกว่า ปรับตัวง่ายอยู่กับคนง่ายเป็นลักษณะของคนเด็ดขาดด้วยนะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวชัดเจนนะคะปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขมันไปได้นะคะ เราถามกันในเรื่องของความรักเนาะ หนึ่งดาบเขาจะเป็นลักษณะของคนที่หนักแน่นอดทนมีจิตใจเข้มแข็งจริงจังเนาะอืมทำไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆถ้าตอนนี้คุณมีคนที่คุยอยู่แต่ยังไม่ชัดเจนเนาะคุณเหมือนกำลังจะได้เขาเรียกว่าอะไร ได้พบรักแต่มันจะเหนื่อยหน่อยเนาะมันจะเป็นลักษณะของเอ่อต้องฝ่าฟันอ่ะอืมถ้าเป็นคน คนคุยมีคนคุยมีคู่มีคนคุยเนาะความรักของเรามันเหมือนแบบมีอุปสรรคอะประมาณนี้นะคะแต่มัน มัน เขาเรียกว่าอะไรแต่มันจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เพราะว่าหนึ่งดาบเป็นลักษณะของคนที่ฉลาดคนที่ชัดเจนไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของงานอะเหมือนมีโอกาสที่กำลังจะให้ตัดสินใจใหม่ มีมีโอกาสที่กำลังมีคนมาหยิบยื่นงานใหม่โอกาสดีๆใหม่ๆให้คุณได้เลือกให้ตัดสินใจนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของอืม เขาเรียกว่าอะไรใครที่แบบจริงจังหน่อยในเรื่องของความรักเนาะหนึ่งดาบมันจะเป็นลักษณะของ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ เราเราไม่รู้จะพูดยังไงเอ่อ แต่งงานกันอยู่ด้วยกันแต่ ปราศจากความรักอะเออประมาณนี้นะคะเออจะมีคน มาพาไป ลอยกระทงไหมมา เข้าประเด็นของเราต่อนะคะ นะช่วงนี้คนโสดจะมีคนมาชวนไปลอยกระทงกันไหม คนโสดนะคะมีคนมาชวนไปลอยกระทงไหมนะมีคนเข้ามา พูดคุยมานัดแนะอะไรกับใครไว้มีไหมมีคู่ไหมอ่ะง่ายๆอ่ะพลิกมาแล้วโอ้โห อ่ะมาสามใบเลย อือหือ The Sun โอ้ตรงนี้ตรงนี้วางผิด Nine of Pentacles The Sun Death หมายถึงอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่มรสุมชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังจะ เจอเจอที่คุณเคยเจอเจอมาแล้วเนี่ยตอนนี้มันถึงเวลาจบได้แล้วมันถึงเวลาเปลี่ยนได้แล้วคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และมันกำลังจะนำพาความโอกาสดีๆเรื่องดีๆสิ่งดีๆความชัดเจนความสว่างไสวเข้ามาหาคุณแต่คุณต้องจบปัญหาเดิมก่อนนะคุณต้องจบความคิดเดิมๆ กำลังจะมีโอกาสดีๆเนี่ยถ้าถามในเรื่องของความรักนะคุณแบบเขาเรียกว่าอะไรจะเจอคนที่ชัดเจนจะเจอคนที่หน้าเด็ก หน้าเด็กหน้าอ่อนเนาะเข้ามาหาคุณนะคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน Nine of Pentacles นะคะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ ซื่อสัตย์ซื่อตรงเนาะเข้ามาหาคุณอยากอยากชวนคุณไปลอยกระทงเออเนาะอันนี้มันคือมันคือประเด็นมันคือเนื้อหาที่เราถามกับพี่ไพ่นะคะจะมีไหมมีนะเป็น The Sun เลยอะ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่แล้วความสว่างความรุ่งโรจน์ความชัดเจนความโด่งดังมีชื่อเสียงมีโชคลาภทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแข็งแรงใน The Sun แปลว่าแบบนี้เลยนะเนาะแต่ว่า โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันเหมือนแบบมันกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไร คุณต้องจบสิ่งเดิมคุณต้องจบ ความรู้สึกเดิมบางคนอาจจะ ผ่านงานสีสีดำมาก็ได้เนอะผ่านการพลัดพรากมาเนอะเหมือนช่วงนี้คุณ คุณปล่อยปล่อยให้ชีวิตค่อยๆ ไหลลื่นไปตามธรรมชาติเองและเดี๋ยวต่อจากเนี้ยคุณจะได้พบเจอกับแสงสว่างแล้วนะคะกำลังจะมีแสงสว่างมานำทางชีวิตของคุณแล้วนะคะเราขออีกสักห้าใบในเรื่องของความรักนะ เอาแบบชัดเจนนะจริงๆอะ The Sun มันก็เป็นไพ่ที่ดีที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าเราอยากดูซิมีไพ่ถ้วยไหมจะมีไพ่ถ้วยขึ้นมาไหมนะคะ เพราะว่าเดทอะมันตกตำแหน่งสิ่งที่มันเกิดไปแล้วนะคะตำแหน่งที่ห้านะคะคุณอาจจะเคยจบไปแล้วเคยหย่าร้างเคยแยกทางไปแล้วนะคะและตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้พบเจอกับแสงสว่างนำทางชีวิตคนนี้เขาเนี่ยดูดิเป็นคนน่ารักนะ เป็นคนน่ารักถ้าคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยาก เขาเรียกสานสัมพันธ์เนาะคุณจะมีโอกาสได้มีลูกมีบุตรด้วยนะอืม เราขอคนโสดในเรื่องของความรักนะ มาดูกันต่อนะคะมา สองดาบ สองดาบเป็นลักษณะความโลเลความไม่มั่นใจความไม่ชัดเขาเรียกว่าอะไร อืมโลเลอ่ะเออยังตัดสินใจอยู่ยังไม่ยังไม่เลือกยังไม่เลือกยังเลือกไม่ได้ยังไม่เลือกว่าจะไปกับใครหรือเปล่าหรือยัง ยังมีปัญหามีทางมีเขาเรียกว่าอะไรมีปัญหาให้ต้องแก้ไขมีทางแยกทางเลือกให้ต้องคิดว่าจะดำเนินเดินทางไปในทิศทางใดดีในช่วงนี้นะ อืม หกเหรียญหกเหรียญเป็นลักษณะของการให้การอุปมีคนมาอุปถัมภ์มีคนมายื่นมือมาสนับสนุนมาอุปถัมภ์เรา เอ่อดูแลเรา ในเรื่องของการเงินนะคะและในเรื่องของความรักเนาะจะมีคนยื่นมือเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องการเงินในเรื่องการเงินและความรักให้กับเราเราถามเรื่องความรักเนอะอู้ Wheel of Fortune เนาะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอกาสดีๆ เรื่องราวดีๆ มีทั้งโชคลาภมีทั้งโอกาสที่กำลังจะได้เจอกับคนที่โปรไฟล์ดี หน้าตาดี ฐานะดีนะ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของคนที่มีความรู้มีการศึกษา คนที่ให้คำให้การศึกษาให้ความรู้กับคนอื่นได้เป็นลักษณะของครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรือคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้ ช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคก้อนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคุณมีโอกาสที่กำลังจะได้เจอเจอเขาจากการเดินทาง นะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือเปล่า คุณกำลังจะได้เจอเจอกับคนที่โปรไฟล์ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะเอ่อเพราะว่า Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของคนที่เอ่อเขาเรียกว่า มันเป็นกงล้อเนอะกงล้อของการเปลี่ยนแปลงกงล้อมันหมุนวนเอาคนที่เป็นพรหมลิขิตของคุณกลับมาให้คุณได้เจอได้เจอกันอีกครั้งดูสิ มีทั้ง Wheel of Fortune มีทั้ง The Sun น่ะ โอ้โห คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักนะจ๊ะ รักครั้งนี้แบบเป็นรักที่เป็นคู่อ่ะ เป็นบุพเพสันนิวาสที่เขาหมุนวนให้คุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เราขออีกสองใบ อืม ความรักคนโสด คลิปนี้ดูไปได้อีก สามสิบ วันเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ อืม น่ะ King of King of Wands King of Wands เป็นลักษณะของคนต่างชาติต่างประเทศ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ งานต่างชาติ งานต่างประเทศก็ได้นะคะ งานที่ต้องติดต่อเจรจาเดินทาง คนนี้เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นลักษณะของคนธาตุไฟก็ได้ เมษสิงห์ธนู เป็นลักษณะของคนที่บริหารงานเก่ง จัดการงานเก่ง friendly น่ารักเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะ บุคลิกเขานะ เป็นคนโปรไฟล์ดีนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของงานนะคะ เป็นระดับคนเขาเรียกว่าเป็นระดับผู้บริหารแล้วนะคะ ขออีกใบหนึ่งในเรื่องของความรักคนโสดในช่วงนี้นะคะ ดูแล้วมีคนมาชวนไปลอยกระทงแน่นอนอะนะความรักของคุณใน สามสิบ วันเนี้ย ความรักคนโสด มา อืม เป็นลักษณะของ Two of Pentacles นะคะ ความ ความ balance คุณได้เจอเขาแล้วเหมือนชีวิตของคุณได้ balance ขึ้นอะทุกอย่างมัน มันเป็น เนี่ย อันเนี้ยสอง สอง สองเหรียญเนอะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอะเหมือนช่วงนี้คุณหมุนเงินอยู่ เงินเข้ามารับซ้ายจ่ายขวาประมาณนี้ แต่ว่าเราถามในเรื่องของความรักเนอะ เหมือนคุณเองก็ยัง เนี่ย มันยัง มันยังคิดอยู่ มันยังไม่มั่นใจ มันยังไม่ชัดเจน มันยังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เราว่าการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้มันน่าจะปรับเปลี่ยนให้เกิดสมดุล ให้เกิดความเข้ากัน เข้ากันคู่กันในเรื่องของความรักได้ดีกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ คือปรับจูนเข้าหากัน ให้ความรักมันลงตัวนะคะ เราคิดว่าประมาณนี้นะ เพราะว่าเนี่ยไพ่มันดีอะเนาะ มีแต่ในในทางของคุณที่ เหมือน ไม่มั่นใจนะคะ คุณไม่มั่นใจ นะคะ แต่ว่า คนโสดได้เจอรักได้พบ คนโปรไฟล์ดีแน่นอนนะ มีทั้ง The Sun มีทั้ง Wheel of Fortune อ่ะ คนนี้เขาเป็นคนที่จะนำพาเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ โชคลาภมาให้คุณด้วยนะ คนเนี่ย คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศการเดินทาง คนหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ คนที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ ในช่วงนี้ขอให้คุณสมหวังสำเร็จในเรื่องของความรักให้เจอเจอกับคนดีๆ คนโปรไฟล์ดีฐานะดีหน้าตาดีมีความสุขนะคะ มีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของคุณเลย ให้เจอจ้าให้สมบูรณ์เนาะ และช่วงนี้ถ้าใครทำอะไรลับหลังคุณ คุณก็จะได้แบบได้รู้ได้เห็นมันจะแจ่มแจ้งมันจะชัดเจนนะมี The Sun นะคะ หรือคุณเองไปทำอะไรลับหลังคนอื่นก็ระมัดระวังตนเองนะ มันจะแบบโป๊ะแตกนะระวัง <laughs> มันมี The Sun นะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ คนโสดนะคะ คลิปนี้จะ อ่านได้ดูได้แบบอีก สามสิบ วันเลยนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาได้รับได้ชมหลังจากวันสงกรานต์ไปแล้วก็ นับไปอีก สามสิบ วันได้เลยนะคะ เอ้ย วัน วันลอยกระทงขอประทานโทษ วันลอยกระทงนะคะ วันนี้เราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ เราวันนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า